สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้เนาะเราจะมาเล่าประสบการณ์วันรายงานตัวของนักเรียนนายสิบทหารบกกันนะคะ ก็คือการที่จะไปรายงานตัวนายสิบทหารบกเนี่ยเราจะไปทั้งหมด2รอบนะคะ รอบแรกเนี่ยก็คือจะไปที่กรมยุทธศึกษาทหารบกนะคะ ก็ตอนไปเนี่ยพวกเราก็ได้นั่งรถไฟไปกันเนาะ แต่ว่าไปในวันนั้นก็คือไปฟังคำชี้แจงว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยเราจะมารายงานตัวที่โรงเรียนนายสิบทหารบกเลยนะ อยู่ที่ประจวบเนาะ ก็โรงเรียนนั้นเนี่ยเส้นทางการเดินก็ไปก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะคะ ตามข้างทางก็ไม่ค่อยมีบ้านคนสักเท่าไหร่เนาะ มันก็เหมือนกับแบบถามว่าธุรกันดารไหมก็มีเซเว่นอยู่นะ ก็ไม่ได้ธุรกันดารอะไรมากนะคะ ก็วันนั้นที่ไปนะคะ ก็แนะนำให้ไปแต่เช้าเนาะ ไปแต่เช้าๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาที่จอดรถไม่ได้ แต่เขาก็จะมีแบบที่จอดรถเตรียมไว้ให้อยู่เป็นลานกว้างนะคะ แต่แนะนำให้ไปแต่เช้าๆนะคะ พอไปถึงปุ๊บ เขาก็จะให้ไปเข้าแถวตรวจเอกสารนะ เอกสารต่างๆอะไร ก็น้องๆก็ดูตามในใบที่เขาบอกมาเนาะ แล้วก็เลือกคนค้ำประกันนะคะ เลือกคนค้ำประกัน อันนี้ตอนน้องชายก็หาค่อนข้างยากพอสมควรนะ เพราะว่าต้องเป็นข้าราชการนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็อายุต้องไม่เกินด้วย ต้องไม่เกิน คือต้องไม่เกษียณนะคะ ถึงจะสามารถที่จะมาค้ำประกันได้นะคะ คนค้ำ1คนสามารถค้ำประกันได้ให้เด็กได้ถึง2คนนะคะ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ แต่ว่าปีนี้นี่ไม่รู้อย่างไงนะ อันนี้ปีน้องชายนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี แม้น้องปี62ใช่ไหม ตั้งแต่ปี62นะคะ ก็พอรายงานตัวเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เข้าแถว เข้าแถวไปฟังคำแนะนำนะคะ เหมือนแบบรับรายงานตัวน้องอย่างเงี้ย ส่วนอาหารการกินในโรงอาหารเขาก็จะมีของขายอยู่ มีตั้งแต่พวกก๋วยเตี๋ยว พวกข้าวอะไรพวกเนี้ย แต่ถามว่าอร่อยไหม มันก็อร่อยเป็นบางร้านเนาะ หรือว่าใครจะห่อข้าวไปกินก็ได้นะคะ เขาก็จะมีการ นู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปรายงานตัวเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้ไปเลือกว่าจะอยู่ หมู่ไหน เขาจะมีหมู่ให้เลือก มีหมู่จระเข้ หมู่อะไรนะ สิงโต หมู่อะไรพวกนี้เป็นชื่อสัตว์นะคะ อันนี้จำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวอย่างไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง มันจะมีอยู่หลายหมู่อะค่ะ ให้จับว่าจะได้อยู่เหล่าไหน ได้อยู่หมู่ไหน นะ พอจับหมู่จับเหล่าเสร็จปุ๊บ นะคะเขาก็จะให้พักกินข้าวพักกินข้าวก็กินข้าวกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวพอประมาณสักบ่ายๆอย่างเงี้ยเขาก็ให้ขึ้นไปดูบ้านพักบ้านพักที่หลับที่นอนอะไรพวกนี้นะคะว่าเป็นไงบ้างให้ผู้ปกครองขึ้นไปนะ จากนั้นปุ๊บเราก็ไม่ได้ติดต่อกับน้องอีกเลยนะคะเพราะว่าเขาห้ามเล่นโทรศัพท์เนาะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของน้องชายนะก็อยากมาเล่าให้ฟังนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์การไปในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างก็มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะเขียนมาก็ได้ใต้คลิปเนาะเรามาเล่าสู่กันฟังว่าแต่ละปีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไหมเหมือนกันไหมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรเนาะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย